สวัสดีครับตอนนี้ผม TKBKung นะครับ ตอนนี้อยู่เกม Minecraft กับการหา mob นั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้ เราได้เปลี่ยนเวลานั้นให้กลายเป็น Thunder หรือ พื้นที่ที่มันจะเกิดสภาพอากาศแปรปรวนฝนตกฟ้าร้องนั่นเองซึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนั่นเองนะ ที่มันโดนสายฟ้ามันจะเป็นยังไง ใช่แล้ว เราจะมาหากันว่ามีตัวอะไรบ้างแต่ให้ทุกคนดูในช่อง Inventory ผมก็รู้แล้วใช่ไหมนั่นแหละสายฟ้า นี่แหละ สิ่งมีชีวิตตัวแรกที่มันสามารถกลายร่างเมื่อโดนสายฟ้าได้คือ Creeper มันจะกลายเป็น Creeper Charge นั่นเอง มันจะระเบิดรุนแรงมาก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเราต้องลองดู เราจะดูไว้นี่ ดูการระเบิดแห่งความรุนแรงของมันนั่นเอง ดูแล้วกันนะ เออ ใหญ่มาก ซึ่งเจ้า Creeper ไม่พอ เคยได้ยินว่ามันเปลี่ยนแปลงแล้วเห็นมาดู ใช่ มันเปลี่ยนแปลงกลายเป็น พูดยังไม่ทันขาดครับ นั่นแหละมันกลายเป็นเจ้านี่ แต่แป๊บหนึ่ง เอายาฮิวมา ยาฮิวมา ฟื้นฟูทันทีให้เจ้าวัวหน่อย อ่า ฟื้นฟูทันทีสอง ไปแล้วเจ้าไปเจ้าวัวอย่าเพิ่งวิ่ง อย่าเพิ่งวิ่งมันจะตาย เฮ้ย เดี๋ยวแล้วเจ้าวัวแกรอดแล้ว มันจะกลายเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอ่ะ ใช่ มันจะกลายเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ใช่ เยี่ยมไปเลย ตัวต่อไปคือชาวบ้าน ถ้าทุกคนรู้ดีนะ และใครเล่น Minecraft มานานแล้วก็จะรู้ว่าเป็นยังไง ฮะ เออ ฮะ อ้าวทำไมกลับมาเป็นเจ้านี่เหมือนเดิมอ่ะ ไม่ใช่แล้วมันจะไอ้ villager เนี่ย มันจะโดน อย่าพึ่ง อย่าพึ่งหนีสิ อย่าพึ่งหนี อ่า มันจะกลายเป็นแม่มด witch นั่นเอง ตัวต่อไปสิ่งมีชีวิตที่ทุกคนรู้จัก หมู มันจะกลายเป็นอะไรได้ ดูแล้วกัน กลายเป็นซอมบี้ pigman ฮะ <laughs> ตาย ไม่มีเนื้อเป็นอะไรด้วย ใช่สิ่งมีชีวิตทุกตัวนั่นเอง แต่เราจะลองดูพลังของ Creeper Charge ตัว วิ จงระเบิด นั่นแหละ โดนระเบิด ตรวจสอบหนังสือสูตรของคุณ คืออะไร ฉันได้อะไรมา <gasps> หัว creeper โอ้ลืมไป creeper charge มัน drop หัว creep เอ้ย ถ้า creeper มัน ถ้า creeper charge มันระเบิด ตัวอะไรก็ตามที่ drop หัว โอ้ลืมไปมันก็จะเกิด การที่แบบว่าทำให้ monster ตัวนั้น drop หัวได้ เออ จำได้แล้ว โอเคงั้นเราก็นานแล้วเนาะเดี๋ยวเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บาย